เราจะพาไปชมรมแห่งหนึ่ง เป็นชมรมที่ลึกลับที่สุดในมหาวิทยาลัยมหิดล ไม่ ฉันไม่ได้หลงทาง ฉันไม่ได้หลงทาง ฉันมาที่นี่ตั้งหลายรอบ ฉันไม่หลงทาง ถ้าไม่อยู่ที่หอหรือที่คณะ ก็จะอยู่ที่นี่เนี่ยแหละ ห้องชมรมยิงปืน จริงๆ เป็นคนชอบเล่นมุกมากเลยนะ แต่ว่าเพื่อนชอบบอกว่ามันเป็นมุกห้าบาทสิบบาท เออ นั่นแหละ ตอนนั้นอะปีหนึ่งใช่ไหมเรียนภาษาซีอยู่ สวัสดีค่ะ Pixel MiraiMirai ค่ะ yes ก็อันนี้เป็น Cat Vacation episode แรกของ Pixel ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี ให้ทุกคนรู้จัก Pixel มากขึ้น ก็เลยเอาชีวิตวัยเรียนนั่นแหละมาให้ดูกัน ก็จะเป็นเล่าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ในมหาลัยของ Pixel ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> โอเค ไปกันเลยวับ transition อันนั้นแบบเชยไปแหละ เอานี้หนึ่งสองสามลืมบอกไปเลย ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายาค่ะ นี่ วันนี้แต่งตัวธีมนักศึกษามาด้วย แต่ว่าไม่ใช่ชุดนักศึกษานะ ชุดที่ทำให้ดูเหมือนนักศึกษาแล้ว <laughs> ก็ชีวิต สี่ ปีของพิกเซลก็อยู่ที่นี่แหละ ที่มาเรียนที่มหิดลใช่ไหมที่อยากเข้ามา เพราะว่าชอบหนังเรื่อง Season Change มากๆ ตอนเด็กๆดูแล้วแบบ โอ้ย สวยจังเลย ชอบบรรยากาศอย่างนี้จังเลย แต่ว่าตอนมหาลัยก็ไม่ได้เรียนดุริยางค์นะ เรียน ไอ ซี ที ไอ ซี ที เป็นคณะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ก็จะมีทั้งแบบอัลกอริทึม coding database software development อะไรประมาณนั้น แต่จริงๆอะที่บอกว่าชีวิต สี่ ปีอะไม่ใช่โดนโควิดไป สอง ปี คือตอนแรกเป็นเฟรชชี่ใช่ไหม เข้ามาแบบอ้อปีหนึ่งเฟรชชี่สรุปโควิดไป สอง ปี ตอนปี สอง ปี สาม อยู่บ้าน แล้วก็ปี สี่ กลับมาทีแบบปี สี่ แล้ว oh my god เวลามันผ่านไปเร็วเนาะ อืม จริงๆอะคือไม่มีใครอุ้ยข้ามถนนกัน เอาจริงอะตอนมปลายอะคนยังพอเดาถูกใช่ไหมว่าจะเข้าคณะเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่ก็มีบางคนทายนะว่าแบบเออสงสัยพิกเซลไปเรียนแบบแนวแบบศิลปะอะไรอย่างนี้ เปล่าค่ะมาจบที่เทคโนโลยี <laughs> ก็เรียน ไอ ซี ที ใช่ไหมปีหนึ่งก็เรียนพวกวิชาพื้นฐานอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบยังพอจะมีเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆ อืม กิจกรรมที่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกีฬา ชอบเล่นกีฬา ก็แบบปีหนึ่งมันจะมีเฟรชชี่ใช่ไหมกีฬาเฟรชชี่พิกเซลจัดเลย ก็อยากไปลงวิ่ง ลงเรือพาย เออเรือพายอะลงไปกับ roommate เออตลกดี แล้วก็บาสด้วยนะ นี่เดี๋ยวมี insert รูปตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ เออ เออ ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักแล้วใช่ไหม ถามว่ากำลังจะไปไหน คือเรากำลังจะไปหาลอล่ากัน ลอล่าคือใคร ลอล่าคือเพื่อนซี้ ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยพูดประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเออเนี่ยระหว่างเดินเรื่อยเปื่อยใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่า fact นิดๆหน่อยๆให้ฟังจริงๆเป็นคนชอบเล่นมุกมากเลยนะแต่ว่าเพื่อนชอบบอกว่ามันเป็นมุกห้าบาทสิบบาทเออนั่นแหละตอนนั้นอะปีหนึ่งใช่ไหมเรียนภาษา C อยู่แล้วมันมีโจทย์คอมเกี่ยวกับเลขคู่เลขคี่นี่ก็แบบเฮ้ยได้มุกละหนึ่งก็คือหันไปถามเพื่อนว่ารู้เปล่าว่าเวลากบมันออกไข่อะมันจะไม่ออกแบบว่าสี่ฟองหกฟองแปดฟองหรืออะไรอย่างนี้เพราะอะไรอะเพราะว่าถ้ามันออกอย่างนั้นอะมันจะไม่ใช่ลูกออสแต่มันจะเป็นลูก even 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 โคตรตลกอันนั้นคือแบบว่าลงแบบแบบโอ้ไม่ไหวแล้วหัวใจจะวายมันตลกมากอ่ะแล้วเราก็เดินมาจากหน้ามอตอนนี้เรากำลังจะถึงลอร่าแล้วลอร่าคือใครอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปหาลอร่ากันทุกคน แล้วก็มาเจอลอร่ากันเถอะลอร่ามานี่หน่อยเข้ากล้องหน่อยหนึ่งสองสามแห่ ทุกคนนี่คือแมวลอร่าเพื่อนซีปีหนึ่งไปไหนไปกันสุดๆจักรยานสีแดงนะคะทุกคน ลอร่าแต่ว่าไม่ได้ขี่นานไปหน่อยยางลอร่าแบนแต่แต่เบยเดี๋ยวเราจะพาลอร่าไป จักกาเซ็นเตอร์เป็นโรงพยาบาลที่พาลอร่าไปประจำไม่ยางรั่วยางแตกหรือเบรกแตกก็จะพาไปจักกาเซ็นเตอร์นะคะทุกคนก็ไปกันเลยอ่ะ transition หนึ่งสองสาม วิ่งฉิวแล้วลอร่ายังเต็มเต็มร้อย ก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเล่านู่นเล่านี้ให้ฟังคือเคยบอกใช่ไหมว่าชอบเรื่อง Season Change ก็เดี๋ยวเราจะปั่นไปดุริยางค์กันเอาไหมไปสะพานดาวกัน <laughs> เออใช่เล่าเกี่ยวกับลอร่าอีกนิดนึง ทุกคนคือบางคนเขาก็จะแบบเออพ่อแม่ถอยรถให้ใช่ไหมแล้วเข้ามหาลัยได้ ไม่พ่อเราก็ถอยให้เหมือนกันแตนแตน ลอร่ารถคันแรกของเรา <laughs> ฮะจุ๊บ อ่ะทุกคนตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะพาปั่นไปสะพานดาวใช่ไหม คือสะพานดาวอยู่นู่น <laughs> จำผิดทางแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะ enjoy กับทุกทางที่เราหลงทางมาค่ะทุกคน ให้อภัยด้วยแต่ว่า แต่ที่บอกว่าชอบ Season Change ใช่ไหมเออมันจะมีฉากอะไร ไปดูฉากของ Season Change กันเถอะ เราอยู่กันที่ เอ็ม เอส จำตรงนี้ได้ไหมลานตรงนี้ จริงๆแบบว่าพวกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรทำอ่ะก็ ชอบมานั่งตรงนี้หรือถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อาจจะแบบเป็นตอนเย็นของสักวันเวลามานั่งแถวๆนี้ใช่ไหมก็จะมีเด็กดนตรีนั่นแหละเขาก็จะแบบเออมาเล่นเพลง something อยู่ตรงนี้ก็แบบโอ้ฟังเพลินๆ มันแบบว่าบรรยากาศร่มรื่นชอบโซนนี้มากเลยนะเอาดี บรรยากาศดีมาก แต่ประเด็นนะ จอดล้อลาไปไหนนะ ไม่ ฉันไม่ได้หลงทาง ฉันไม่ได้หลงทาง ฉันมาที่นี่ตั้งหลายรอบ ฉันไม่หลงทาง อ่ะทุกคนเราก็น่าจะถ่ายประมาณนี้แหละ ที่ เอ็ม เอส บรรยากาศดีมากทุกคน มานั่งเล่นน่าจะได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาลอล่ากัน เออจริงๆตอนปีหนึ่งก็คือเหมือน เอ็ม เอส เขาจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ แล้วก็ เออเพื่อนเพื่อนก็ชวนมาอะไรอย่างงี้ เป็นคอนคอนเสิร์ตธีม Back to School เออตอนนั้น ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็แบบมาดูคอนเสิร์ต สนุกมาก เอ็ม เอส คือแบบสุดยอด อ่ะทุกคนนี่ก็ผ่านมา ก็คือเราปั่นไปสักพักแล้วเนาะ สรุปก็คือรู้เรื่องกระจึงหนึ่งที่เหลือ พาไปตลอด <laughs> ปีหนึ่งก็เรียนกิจกรรมกีฬาอะไรประมาณนี้ ส่วนปีสองขอสรุปรวบกับปีสามเลยได้ไหม นั่นแหละปีสองปีสามเป็นช่วงที่โควิดลงแล้วอยู่บ้าน ไม่ได้มามอเลย นั่นแหละกลายเป็นว่าปีสองปีสามเอาเป็นว่านั่งทำโปรเจกต์ปั่นยันเช้า ก็คือเราเปลี่ยนแผนเราไม่ไปสะพานดาวแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปคณะกันเลย เอ้ย เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน อันนี้อยู่หน้าหอเราตอนปีหนึ่งที่เลี้ยวรถด้วยมือเดียวเทพละ <laughs> ช่วง ปั่นมาตั้งนานก็คือ ยังไม่จบที่ปีหนึ่งเลยทุกคน เพราะว่า ปีสองปีสามมัน มันก็ปั่นโปรเจกต์อยู่ปะ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ <laughs> ไป อ่ะนี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หอสิบเอ็ดจะบอกว่าอ่ะให้เฟกอีกข้อ จริงๆเราเป็นคนที่ซุ่มซ่าม ก็เวลาขึ้น stage ใช่ไหมบางคนอาจจะแอบเห็นแผลตรงเข่าด้านขวา จะบอกว่าเราเข่าแตกตรงนี้ละทุกคน ทุกคนเห็นท่อตรงนี้ไหม คือตอนนั้นอะมันเป็นช่วงสอบใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝน นี่ก็ลงมากับเพื่อนตอนแบบเออเจ็ดโมงใกล้แปดโมงอะไรอย่างงี้ แล้วแบบลงมาจากตรงนั้นฟึบเรามากับ roommate แล้วเหมือนเออทุกคนที่แบบว่าเขาสอบเขาก็จะแบบเออเริ่มทยอยลงมาใช่ไหมคนเยอะมากอะไรอย่างงี้ แล้วนี่ก็ลงมากับเพื่อนแล้วก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นว่าแบบเออวันนี้เราจะได้สอบอีวิชานี้ ซึ่งเราแบบเตรียมตัวมาอย่างดี เราแบบตื่นเต้นที่จะได้สอบใช่ไหมก็แบบลงมาแบบดีๆอะก็แบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งอะไรอย่างงี้สรุปทุกคนช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมแล้วแบบฝนมันตกอะไอ้ตรงเนี้ยกระเบื้องคือมันลื่นมากแล้วตอนนั้นอะกึ่งเดินกึ่งวิ่ง เสร็จแล้วก็แบบลื่นตรงนี้ แล้วเราก็มาจบตรงนี้ นี่ทุกคนตะแกรงอันนี้เลยตรงนี้เลย คือ เข่าเฉาะลงไปตุ้ม เสร็จปุ๊บลุกขึ้นมา แล้วก็เพื่อนคือวิ่งมาแบบเออเป็นไรเปล่าอะไรงี้เห็นล้ม นี่ก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเลยชิวๆเสร็จปุ๊บก็ดูแผลที่ เข่าใช่ไหมก็แบบเฮ้ยมันมีเลือด แต่ก็แบบเอ้ยสงสัยเข่าถลอกปกติแหละอะไรงี้ แต่แบบเออช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบโควิดกำลังลงไงก็จะมีพยาบาลมายืนติดๆหน้าคณะใช่ไหมไปเดี๋ยวเราจะพาไป แบบจำลองจุดเกิดเหตุเลยจำลองสถานการณ์ว่าเราปั่นไปคณะยังไง ไปไปสตาร์ทลอล่า เนี่ยทุกคนเราก็ปั่นอย่างนี้เลยเว้ย นี่เราปั่นแบบ รีบไปคณะรีบไปคณะเดี๋ยวไปสอบไม่ทันเส้นทางไปคณะของเราเราก็จะแบบเลี้ยวเยอะนิดนึง นี่เอ้ยทุกคนนี่คือหอสมุด โอเคทุกคน ถึงคณะแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งเล่าหน้าคณะดีกว่าก็ตอนนั้นใช่ไหมหลังจากที่หกล้ม แล้วก็แบบเออเลือดออกใช่ไหมนี่ก็ปั่นมาหน้าคณะแล้วช่วงตอนนั้นอ่ะมีพยาบาลคอยแบบตีดวัดไข้ให้อยู่ก่อนเข้าไปสอบอะไรอย่างงี้ก็นี่ก็เดินไปวัดไข้เสร็จปุ๊บถามพี่พยาบาลว่าพี่คะพอดีไปล้มมาตรงนู้นแล้วเข่าไปกระแทกกับเหล็กตรงที่มันเป็นตะแกรงท่อน้ำช่วยทำแผลให้หน่อยได้ไหมคะช่วยล้างแผลให้หน่อยอะไรอย่างงี้เขาก็แบบไหนขอดูแผลหน่อยพอเขาเห็นแผลเท่านั้นเลยทุกคนเขาบอกว่าเรียกรถพยาบาลไปโรงพยาบาลกาญจนา ตอนนั้นขึ้นรถตู้คณะเลยทุกคนนั่นเป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถตู้คณะก็คือพี่ๆเขาตกใจแทนเราหมดแล้วคือตอนนั้นเราก็แบบเข่าแตกแล้วก็แบบเออขึ้นไปปฐมพยาบาลที่ห้องพยาบาลก่อนอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วก็ฟิวไปโรงพยาบาลกาญจนา นั่นแหละทุกคนสรุปแล้วเข่าแตกครับกลายเป็นว่าไอวิชาที่ตื่นเต้นที่จะได้สอบอะไปสอบตอนเย็นแทนวันนั้นคือเขาห้ามเจอเพื่อนทุกคนในคณะเลยอืม ก็นั่งเล่าเดี๋ยวไม่มันอ่ะก็ เขาก็แบบพาไปโรงพยาบาลกาญจนาใช่ไหมแล้วเข้าห้อง อี อาร์ ไปเลยทุกคนเสร็จปุ๊บหมอเขาก็มาอ่าไหนขอดูหน่อยโอ้นั่นแหละแล้วนี่ก็แบบนอน ใช่ไหมให้แบบหมอเขาเย็บไป สักแป๊บหนึ่งก็เลยถามหมอเขาว่าขอดูตอนทำแผลได้ไหมคะหมอเขาก็แบบไม่กลัวเลือดไม่กลัวเข็มหรออะไรงี้ไม่กลัวค่ะ จริงๆอ่ะคือจะไปหาโรงอาหารเพราะว่าเริ่มหิวแล้วเพราะว่าเราปั่นมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้มันบ่าย โอ้ยโรงอาหารปิดโอเคคือเราตั้งใจจะปั่นไปหาโรงอาหารอ่ะทุกคนเหมือนจะมีความหวังเล็กๆน้อยๆว่า เอ็ม แอล ซี จะเปิด ทุกคน เอ็ม แอล ซี เปิด วันนี้มากินข้าวมันไก่ เย้ทุกคนเราก็ได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไก่มาแล้ว <laughs> คิดถึงข้าวมันไก่มากแบบมันอร่อยจริงๆร้านนี้เราแบบกินตลอดหน้าเหมือนไก่หรือยัง <laughs> มากินข้าวกันทุกคน จืดจืดจืด อืม เออใช่ทุกคนเวลาที่พิกเซลกินข้าวมันไก่ใช่ไหมแล้วชอบกินน้ำซุปตาม มันแบบกินข้าวเสร็จแล้วก็กินน้ำซุปต่ออร่อยสุดๆคน กินของข้าวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานแล้วก็อันนี้เป็นขาหมูหวานร้อยคือหวานร้อยอันนี้คือพยายามลดแล้วนะแต่ก่อนแบบไปเรียนพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่พญาไทสั่งหวานร้อยยี่สิบห้าตอนนี้ลดแล้วเป็นร้อย ถึงเจ็ดสิบห้าแล้วกัน อืม อ่ะ แล้วตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังรอคาบย่อย เราจะพาไปชมรมแห่งหนึ่ง เป็นชมรมที่ลึกลับที่สุดในมหาวิทยาลัยมหิดล คือทุกคนรู้จักนะ แต่ว่าหาทางมาไม่เจอ และแล้วเราก็มาถึงชมรม กีฬายิงปืน ครับทุกคนเราก็จะพามาชมห้องชมรมกีฬายิงปืนกัน อาชุบ ตาดา นี่คือห้องชมรมของเรานั่นเอง อืม ก็คือส่วนใหญ่ตอนปีหนึ่ง ถ้าไม่อยู่ที่หอหรือที่คณะก็จะอยู่ที่นี่เนี่ยแหละ ห้องชมรมยิงปืน เดี๋ยวจะมีเกมมาให้เล่น ทายกันก่อนดีกว่าว่าพิกเซลเนี่ยยิงปืนอะไร สั้นหรือยาว โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปหยิบปืนกัน อืม ระหว่างนี้ทายไปก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ชูโอเค อันดับแรกเดี๋ยวก็ไปหยิบปืนกันก่อนเลย ทำแรกมาก โอเค ก็หยิบปืนออกมาเรียบร้อย ทายเสร็จอย่างว่าปืนอะไร พร้อมกับปืนประจำของพิกเซล เรียกสั้นๆง่ายๆตามภาษาคนในชมรมก็จะเรียกปืนอันนี้ว่าปืนฟ้า เอางี้ดีกว่าเรามา challenge กันว่าถ้าเราไม่ได้ยิงปืนมาปีนึงแล้วเนี่ยกลับมายิงอีกทีจะเป็นยังไง โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มยิงปืนใช่ไหม เราก็ต้องปรับปืนให้เข้ากับสรีระร่างกายของเรา เดี๋ยวเราจะใช้สิ่งนี้ หกเหลี่ยมในการปรับปืน โอเค มาปรับปืนกัน ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวขอไปได้ไฟล์ก่อน ได้ไฟล์คือการยิงแบบไม่มีกระสุนนั่นเอง โอเค ขอตัวไปได้ไฟล์ก่อน ชูโอเค เมื่อกี้เราก็ได้ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามายิงกระสุนจริงกัน แล้วก็จากที่เช็คลมเมื่อกี้ใกล้จะแดงแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมลมกันก่อน ก็เดี๋ยวจะไปยิงจริงให้ดู ยิงปืนต้องใช้สมาธินิดนึง เดี๋ยวยิงเสร็จแล้วเรามาคุยกัน <laughs> เขินจัง <laughs> ไป ก็ตอนนี้เรายิงปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป้าให้ดูที่บ้าน เก็บไว้ดูท้ายคลิปดีกว่า <laughs> เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ยิงปืนเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่งที่เราบอกว่าเราจะไปตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นสะพานดาว จริงๆตอนนี้เราอยู่สะพานดาวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นกัน สวัสดียามค่ำคืน ค่ำคืนจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถแทมเจอกันที่บ้านครับ transition หนึ่งสองสาม ชัว ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้ว อาบน้ำแล้วก็สระผมเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ไปเที่ยวมหาวิทยาลัยกับพิกเซล สนุกไหมคะ เริ่มจากไปหาลอล่าใช่ไหมจักรยานก็ปั่นไป เอ็ม เอส คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะไม่มี เอ็ม เอส อยู่ในแผนเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ดีอะตอนนั้นปั่นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากพาไปดู เอ็ม เอส จังเลยแล้วก็ไปเลยค่ะวันนั้น <laughs> เดี๋ยวจากที่เราพูดไว้เมื่อประมาณกลางๆคลิปใช่ไหมว่าเดี๋ยวเราจะเอาเป้ายิงปืนมาให้ดู โอเค ชรึบอันนี้คือเป้าที่ยิงมาครับ ทุกคนเห็นอย่างนี้คิดว่ายังไงบ้าง มันเข้าดำก็จริงใช่ไหม แต่ว่ามันไม่เกาะกลุ่มเท่าไหร่อะทุกคน โอเค เอางี้ดีกว่า ก็คือเวลาเรา practice ปืนยาวใช่ไหม ถ้าเราจะรู้ว่าแบบเออมันนิ่งหรือเปล่าอะเออมันจะแบบเกาะกลุ่มกัน จะบอกว่า อ่ะสองอันนี้ยังดูแบบว่าดูไม่แย่ เพราะว่ามันยังเกาะกลุ่มอยู่ เกาะกลุ่มคืออะไร อ่ะ ตามชื่อมันเลยว่า อย่างน้อยแบบนันนี้กับนันนี้มันอยู่ด้วยกันเกาะกลุ่มกัน ถือว่า อ่ะ เราอาจจะเล็งได้ตรงนี้แล้ว แต่ว่าเราอาจจะแบบสายไปสายมา หรือสายขึ้นสายลงอะไรประมาณนี้ ส่วนนันนี้จะค่อนข้างหลุดค่ะ มันจะแบบหลุดออกจากกลุ่มมาเห็นไหมทุกคน คือถ้าเกิดเรายิงเกาะกลุ่มใช่ไหม เราอะสามารถปรับศูนย์ได้ทุกคน อันนี้คือยิง นี่ยิงแบบไม่ปรับศูนย์ ถ้าเกิดปรับศูนย์อะเราสามารถ ถ้ารู้สึกว่าเออมันเกาะกลุ่มตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันมันนิ่งแล้ว เราสามารถปรับศูนย์ให้มันขึ้นไป แล้วก็อยู่เลี้ยวนิดนึง จะอยู่ประมาณตรงนี้ได้ ถ้าเกิดมั่นใจแล้วนะว่าไอ้ที่เรายิงไปมันเกาะกลุ่มแล้ว เราสามารถปรับศูนย์ได้เพื่อให้มันไปอยู่ตรงกลางได้ค่ะทุกคน แต่ว่า อันนี้มันหลุดออกจากพวก ซึ่ง อาจจะไม่นิ่ง มันต้องไม่นิ่งแหละ มันถึงเป็นแบบนี้ <laughs> อืม แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นอันแรกๆแน่เลย <laughs> อันนี้ อันนี้ยิงไปห้านัดค่ะทุกคน แต่ว่าเราเห็นมันแค่สี่นัด แปลว่ามันน่าจะไปเข้าสักรูหนึ่ง น่าจะเข้ารูเดิมสักรูในนี้ อืม เห็นไหมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นอันที่นิ่ง แต่ว่าพิกเซลก็คือน่าจะแบบสายขึ้นสายลง มันก็เลยเป็นจังจี้ เห็นปะ ส่วนอันเนี้ยหลุด รู้ตัว คือเรื่องการซ้อมนี่คือใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ แบบเรื่องกีฬาเงี้ยมันต้องซ้อมมันถึงจะออกมาดี เรื่องการเต้นก็เหมือนกัน เรื่องการร้องก็เหมือนกันทุกอย่างต้อง ทุกอย่างต้องซ้อมมันถึงจะออกมาดีค่ะทุกคน จะบอกว่าคือนี่อยู่ชมรมยิงปืนมาตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็โควิดยาวจะบอกว่าตอนปีหนึ่งอ่ะเราทำสมุดโน้ตไว้ด้วยว่ายิงปืนเป็นยังไง ตอนแรกจะเอามาแบบว่าเออจดเกี่ยวกับในคณะ แต่ว่าสุดท้ายแบบอ้าวย้ายมาเป็น เอ็ม ยู Shooting Club เฉยเลยนี่ค่ะทุกคน ปกติแล้วพิกเซลเป็นคนชอบจดอยู่แล้ว อืม หน้าแรก บอกวันที่เข้าไปเช็คอินห้องชมรมยิงปืนค่ะทุกคน โอเค ส่วน อันนี้เป็นการยิงปืนยาวครั้งแรกของพิกเซลค่ะ จริงๆไปลองยิงปืนสั้นมาก่อนแต่ว่า จดแต่ปืนยาว <laughs> นี่ วันที่ สิบเจ็ด June นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ยิงปืนยาว นี่ เห็นไหมทุกคนมัน มันเกาะกลุ่ม อันนี้ยิงสามนัด แต่ว่ามันไปอยู่ข้างล่างอะทุกคน เราสามารถปรับศูนย์ขึ้นมาได้ แต่ว่าอันนี้เป็นการยิงครั้งแรกๆ เราก็เลยยังไม่ปรับศูนย์ อืม ลองดูไปก่อน อุ้ยทุกคนไม่ใช่ มันไม่ใช่สามนัด นี่คือสองนัดทุกคน เนี่ยนัดเนี้ย เห็นว่าเขียนว่าหายสาบสูญ <laughs> มาครั้งแรกก็หายสาบสูญไปจากเป้าซะแล้ว อันนี้วันที่สิบแปดทุกคน นี่ แล้วพิกเซลก็จดบันทึกไว้ตรงนี้ว่า ยิงเข้ารูเดิม สุดเจ๋ง <laughs> เวลาที่มีแบบความสุขเล็กๆน้อยๆก็จะแบบ เฮ้ย มันเจ๋งนี่นะ ซึ่งทุกคนก็ควรจะทำอย่างนี้บ้าง เพราะว่ามันทำให้ชีวิต happy ขึ้นมาบ้าง <laughs> อุ้ย วันที่ ยี่สิบ June ทุกคน X ครั้งแรก <laughs> ทุกคนดู ยิงเข้า X แล้ว อันนี้แค่สามวัน อันเนี้ยถ้าเกิดให้ดูใช่ไหม คิดว่าน่าจะซ้ายซ้ายขวา แบบนี้ ไอ้วันเนี้ยที่ยิงเข้า X ใช่ไหม พี่เขาเลี้ยงไอติมด้วย <laughs> แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด July ไปยิงอีกที นี่ มันก็เริ่มดีขึ้นไหมทุกคน เริ่มดีขึ้น แต่ว่าอันนี้เขียนว่าหลุด <laughs> อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะ การที่มายิงปืนอะมันทำให้เราช่วยตัดสินใจได้เร็วขึ้น เพราะปกติเป็นคนที่เรียกว่าอะไร มันมีผลต่อตัวเองอะไรเงี้ย จะแบบเป็นคนที่แบบคิดนานนิด ไม่นิดหนึ่ง คิด คิดเยอะอยู่ การมายิงปืนก็แบบทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้น เพราะว่า นิ่งปุ๊บ ยิงเลย ยิงเลยตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อืม นั่นแหละ เป็นคนที่ตัดสินใจช้าในเรื่องแบบอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องงานเราตัดสินใจเร็วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่แบบหยุ่มหยิมหรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันจะแบบตัดสินใจช้า มาก แบบ คือตอนนั้นอะยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยว่า ตอนนั้นอะเล็งใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยนิ่งแหละ แต่มันแบบมันน่าจะนิ่งได้กว่านี้อีกดิอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบเออถือปืนนานเกินล้าอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าพูดไปหรือยังก็คือพิกเซลเคยไปแข่งยิงปืนสองครั้ง ก็คือครั้งหนึ่งเป็นของอุดมเฟชชี่อุดมเฟชชี่คือเขาจะเอาน้องใหม่ที่ไม่เคยแข่งยิงปืนมาก่อนไปแข่งยิงปืนกัน กับอีกอันนึงเป็นแข่งกีฬามหาลัยรายการยิงปืนค่ะ อุดมเฟชชี่เราจะแปะไว้ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารูปพอเนาะแล้วก็อันนี้ไปแข่งยิงปืนของมหาวิทยาลัย โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าแปะไว้ห้ารูปพอ <laughs> recap ความรู้สึกบ้างไหม เอาจริงการเรียนมหาวิทยาลัยรู้สึกเหมือนแบบโตขึ้นอีก step หนึ่งเลยทุกคน มันแบบมปลายอยู่ประมาณนี้ มหาลัยอยู่ประมาณนี้ <laughs> อืม ก็เราได้เรียนรู้ทั้งแบบเออเรื่องอ่ะการเรียนแน่ๆ การปรับตัว การใช้ชีวิต การเข้าสังคม บาบาบา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณคนรอบตัวที่ be nice กับ Pixel ที่ก่อนหน้าเนี้ยมีบอกว่าที่มหาลัยมีคอนเสิร์ตใช่ไหม เนี่ยจริงๆอ่ะคือเราอ่ะอ่ะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เข้ามหิดลแล้วกัน คอนเสิร์ตจัดเต็ม คืออันนี้เป็นแค่แบบตัวอย่างที่เจอ หมายถึงแบบอันนี้คือเป็นตัวอย่างบัตรที่หาเจอ ที่เหลือก็คือไปดูเหมือนกัน ไม่พลาด แต่ใดๆก็ขอบคุณคนรอบตัว เพื่อนๆรอบตัวที่ be nice to me ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณนะ ที่ support กัน อืม ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตมหาลัยของ Pixel จริงๆมันมี detail อีกเยอะมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือคร่าวๆ <laughs> ตอนนี้ก็ดึกแล้ว จบไปแล้วกับ Pixel ใน chapter ของการเป็นเด็กมหาลัย ตอนนี้ Pixel กำลังมาอยู่ใน chapter ใหม่ที่เป็นพนักงาน full time แล้วก็เป็นไอดอลแบบ part time นั่นเอง จะบอกไว้ก่อนว่า Pixel เป็นคนที่ยังสนุกแล้วก็ยังชอบค้นหาว่าตัวเองอะสามารถทำอะไรได้อยู่บ้าง รู้สึกว่าเราสามารถทำได้หลายอย่างเลย ก็เลยอยากลองหลายๆอย่าง แล้วก็จะเต็มที่กับทุกอย่างด้วย หวังว่าจะรัก Pixel ในแบบที่ Pixel เป็นนะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน จุดประสงค์ของคลิปเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้จัก Pixel มากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนกินข้าวให้อร่อยค่ะ เจอกันนะ ไปจริงแล้ว แล้วเราก็จะปิดคลิปหนึ่งสองสามจุ๊บ